สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์เนาะ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวการเข้ามาแชร์ เข้ามา support นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะคะส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพลิดเพลินในทุกๆครั้งที่เข้ามารับชมนะคะ อะไรไปต่อไม่ได้เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว move on ให้เร็วที่สุดเพราะว่าคนที่ใช่เขารอเราอยู่นะคะ เราจะได้เชื่อมต่อ connect กับเขานะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่า ความจริงในใจ ความจริงจากใจนะคะ ของเขาถึงคุณ 3 ตัวเลือกทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ความจริงจากใจของเขาถึงคุณค่ะ เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไร ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อสารถึงคนกองที่ 1 ค่ะ ความจริงจากใจของเขาถึงคนกองที่ 1 9 เหรียญนะคะ ตัวตนของคุณสวยมีเสน่ห์มาก คุณผู้ชายก็นะคะ มีทุกอย่างพร้อมนะคะ สวยๆหล่อๆเลย คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง แล้วก็มีความสามารถมากๆเลยนะคะ เขาชื่นชมในตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มั่นใจ เข้มแข็ง หนักแน่น แล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆ ตัวตนของเขาเป็นธาตุลมค่ะ ราชาดาบนะคะ ลมด้วยนะคะ เป็นอัศวินดาบค่ะ ออกมาแล้ว2ใบ พลังงานธาตุลมนะคะ รุนแรงมากเลย แล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ เขาเป็นราชาดาบผู้ซึ่งเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆเลยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเองนะคะ เป็นคนที่เท่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ ตัวตนของคุณ 9 เหรียญ เขาชื่นชมในตัวตนของคุณมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ คุณมีความสุข เป็นคนเก่ง คนฉลาด มีความสามารถนะคะ support ดูแลตัวเองได้ อยู่กับตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้นะคะ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนเนาะ เพราะฉะนั้นอัศวินดาบ คุณอาจจะได้รับข้อความนะคะ จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ Hermit แล้วก็1ดาบนะคะ เขารู้สึกว่าเขาว่าอยากที่จะพูดคุยกับคุณ อยากชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อยากที่จะเข้ามาคุย รู้สึกคุณกับเขาอาจจะมีประเด็นการมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือเขาเนี่ยนะคะเป็นคนที่ มีเหตุผลมากๆเลย เขาอยากที่จะคุยกับคุณแบบมีเหตุผล อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปแบบ มีความเป็นผู้ใหญ่และใช้เหตุผลมากๆนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบว่ามีเหตุผลสูงมากๆเลยนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถ้าจะเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อกับคุณ เขาก็จะใช้เหตุผล อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกด้วยความที่มีเหตุผล มีการวางแผน คิดนะคะ แสดงออกทำอะไรก็คือตรงๆนะคะ จะคิดกับคุณ จะเดินหน้าความสัมพันธ์ ก็ต้องคิดดีแล้ว ทบทวนดีแล้ว ว่าคุณกับเขาไปต่อกันได้ในความเป็นจริง เข้ากันได้ทุกอย่างนะคะ ลงตัว เพราะฉะนั้นเขาจะคิดและเหตุผลมากๆ เพราะฉะนั้นเขาได้คิดทบทวนสิ่งต่างๆมากมาย ในความรู้สึกเขาอยากที่จะคุยกับคุณ อยากที่จะชัดเจนในเรื่องราวความสัมพันธ์ อยากที่จะเอาชนะหัวใจของคุณนะคะ 1ดาบคือเข้ามาเคลียร์ เข้ามาชนะหัวใจ จะทำยังไงดีที่จะได้ชนะหัวใจของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ เขารอคอยการคุยกับคุณอย่างตัวต่อตัวนะคะ ตกลงเรื่องราวความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ คุณอาจจะได้รับ แมสเซจจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อย่างที่บอก เพราะว่าเขาชื่นชอบกับคุณมากๆนะคะ อยากเข้ามาคุยมากๆเลย อยากเข้ามาเคลียร์ อยากเข้ามาชัดเจน ขอแค่1ใบค่ะ มาดู Angel Message นะคะ ขอ1ใบว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมนะคะ 7ดาบนะคะ รอคอยการพูดคุยกับคุณจริงๆนะคะ รอโอกาสแล้วก็รอแสดงพลังกล้าหาญที่จะเข้าหาคุณนะคะ เหมือนกับว่า เขาเป็นนักคิด เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้คุยกับคุณ เข้ามาคุยเข้ามาชนะหัวใจของคุณนะคะ เข้ามาชัดเจนในเรื่องราวความสัมพันธ์กับคุณ คุณอาจจะนิ่งหมางเมินใส่เขาไปก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณนะ อยากชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ อยากชนะหัวใจ หญิงสาวผู้นี้ด้วยนะคะ ที่เป็นคนที่มั่นใจในตัวตนของตัวเองเหลือเกิน เก่งฉลาด แล้วก็อยู่กับตัวเองได้แบบมีความสุข จะชนะหัวใจคุณได้อย่างไรดีนะคะ เพราะฉะนั้น อยากที่จะมีความรักความโรแมนติกกับคุณ flirt อยากจีบคุณนั่นเองนะคะ จะทำยังไงดีที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครองนะ คนกองที่1 ขอ wording คำ1ใบหล่นมาแล้วนะคะทุกคน We need to let each other go นะคะ เขาก็อยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้นะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ พวกเราต้องการคือ ความต้องการที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถไปต่อเรียนรู้กันและกันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ชัดเจนกันมากขึ้นนั่นเอง คนกองที่1นี่คือความจริงจากใจของเขาถึงคุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฟังไว้เป็นพลังงาน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะน้องหัวใจสีชมพูนะคะ กับ topic ของเราความจริงจากใจของเขาถึงคุณค่ะ เรามาดูซิว่า เป็นอะไร The Lovers ค่ะ ไพ่ออกมาเองนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเขารักคุณนะคะ หัวใจก็บอกแล้วว่าหัวใจของฉันเป็นสีชมพูนะคะเนาะตอนนี้เขารักและคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นดั่งช่วงเวลาห้วงทำนองของดนตรีและเสียงเพลงนะคะ ความโรแมนติกนั่นเองนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เริ่มต้นเป็นความรักความสัมพันธ์ เห็นไหมคะ หนึ่งไม้เท้า อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ สามดาบวิตกกังวลเหลือเกิน เสียใจเหลือเกินนะคะ จะทำยังไงดีนะ หนึ่งไม้เท้าที่จะจุดปลุกไฟความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะเขาเป็นอัศวินเหรียญที่ยังคงมั่นคงกับคุณ ที่ยังอยากเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปในเรื่องของอนาคต อยากปรับความเข้าใจ balance ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา ให้มีความ เท่าเทียมกันเดินหน้าต่อไปได้ และก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอเลย อยากที่จะพัฒนาไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต Infinity ความรู้สึกที่ไม่สิ้นสุด ด้วยความที่ว่าอยากเดินหน้าถึงแม้จะรู้สึกว่านิ่งๆช้าๆ แต่มันมีความมั่นคงนะคะที่รัก เพราะฉะนั้น หนึ่งไม้เท้าคือการจุดไฟและปลุกไฟในความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะให้เรื่องราวของคุณกับเขากลับมาเป็นคู่รักความรักกันอีก เรามากลับมารักกันอีกครั้งได้ไหม จะทำยังไงให้คุณกับเขาได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง อยากพบเจอ อยากพูดคุย ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีอุปสรรคเรื่องอะไรกันเกิดขึ้น สามดาบ อุปสรรคทางไกล อุปสรรคของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันยังไงก็ตาม สามดาบคือความคิดมาก ความเศร้า ความวิตกกังวล ความเหงา ความคิดถึงนะคะ แล้วก็ความคิดมากต่างๆมากมาย หรืออะไรที่ทำให้คุณเสียใจ เศร้า เจ็บในวันนั้น หรือทำให้คุณคิดมากต่างๆ มันก็ยังคงรู้สึกเสียใจนะ จะทำยังไงดี แต่เขาก็ยังคงมั่นคงที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นรักและคิดถึงคุณมากๆ หนึ่งไม้เท้าอยากที่จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไปต่อได้แบบ จุด ประกายแห่งความสุข passion ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณกับเขา นี่คือความจริงนะคะ ความจริงจากใจของเขาถึงคุณ เขารักและคิดถึงคุณ The Lovers นะคะ ขอ message นะคะ จาก Angel 1ใบค่ะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ว้าว 5 เหรียญนะคะ อยากให้คุณเปิดประตูใจให้กับเขานะคะ อยากให้เปิดโอกาสนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง อยากให้คุณเปิดประตูรับเขา แล้วก็รอคอยโอกาสที่จะได้พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ได้ปรับความเข้าใจ เห็นใบหน้า เห็นความรู้สึกซึ่งกันและกันเวลาที่คุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกับคุณ เดี๋ยวมาขอ Romance Angels 1ใบค่ะ Pay attention นะคะ to red flag นะคะ มันจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง เตือนให้คุณรู้นะคะ ว่าอะไรใช่หรืออะไรไม่ใช่นะคะ เขารอสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากคุณด้วย หรือว่าอยากมีโอกาสนั้นที่จะได้เข้ามาหาคุณนะคะ ขอ1ใบค่ะ ขอ wording 1ใบค่ะ I wish things could be different นะคะ different หมายก็อารมณ์ของถ้าเป็นพลังงานทั้งหมดนี้ เขาก็หวังว่าสิ่งต่างๆมันจะออกมา หรืออะไรต่างๆมันจะแตกต่างกันนะคะ เหมือนกับว่าความรู้สึกหรือว่าคำตอบ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ มันต้องมีอะไรที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ มันจะแตกต่างแต่ว่าลงตัวนั่นเอง เพราะเป็นพลังงานของความรู้สึกของคนสองคนที่มีความแตกต่าง แต่มีสามารถที่จะลงตัวได้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นขออีกสักหนึ่งใบ คือเหมือนกับว่าเขาก็หวังว่าคำตอบที่จะได้มันอาจจะเป็นคำตอบที่ไม่แตกต่างกันนะคะ อะไรแบบนี้ เพราะว่าด้วยพลังงานของไพ่5ใบ สิ่งที่เขาต้องการคือรักและอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือเหมือนกับว่าหวังว่าคุณจะรู้สึกไม่แตกต่างกันจากเขาอะไรประมาณนี้นะคะ I remember every detail of that day นะคะ เขาจำได้นะคะ ทุกอย่างในทุกอย่างทุก detail ทุกรายละเอียดในวันนั้นนะคะ วันที่คุณกับเขาเจอกัน หรือวันที่ทุกๆวันทุกๆครั้งนะคะ มันเป็นความทรงจำและเป็น memory ดีๆนะคะ ที่ยังคงอยู่วันแรกที่คุณกับเขาได้พบเจอกันได้ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน นี่คือความจริงจากใจของเขาถึงคุณค่ะ คนกองที่2 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เรามาดูซิว่าความจริงจากใจของเขาถึงคุณค่ะคนกองที่3 ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่3 ความจริงจากใจของเขาถึงคุณ King of Pentacles ตัวตนของเขาราชาเหรียญค่ะธาตุดิน สี่ไม้เท้านะคะแหม ออกมาแล้ว แล้วก็ The Hangman ชัดเจนนะคะ เห็นอะไรชัดเจนสิ่งหนึ่งนะคะ The Hierophant เอาละนะคะ ตัวตนของเขาราชาเหรียญค่ะคนนี้นะคะ มั่นคงรักเดียวใจเดียวมีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นราชาเหรียญอะเป็นคนที่มีความ อีโก้มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน support และดูแลตัวเองได้และก็ support ดูแลคู่รักได้เช่นกัน เป็นคนนิ่งๆค่ะ นิ่งๆมีความสงบ มีความเงียบ มีความดื้อเงียบ เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ บางทีก็จะไม่เอาความรู้สึกของตัวเองที่แบบว่าถ้าความสัมพันธ์นั้นมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจน หรือว่า ความเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยังไม่นานพอ หรือว่ายังไม่ได้เห็นความรู้สึกจริงๆของคุณ เขาจะไม่ค่อยได้แบบว่า พยายามที่จะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า จะยังไม่ได้เอาความรู้สึกที่แท้จริงของเขาออกมาเสี่ยงหรือว่าออกมา รู้สึกว่าเจ็บเสียใจอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี และก็จะจีบคุณจนกระทั่งรู้ว่าคุณรู้สึกกับเขายังไงว่าคุณจริงจังกับเขาแค่ไหน คนคนนี้พร้อมที่จะดูแลคุณทุกอย่างเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักก็คือรักนะคะ ใช่ก็คือใช่ ก็จะรักคุณและก็รักมั่นคงด้วยนะคะ สี่ไม้เท้าเขาอยากแต่งงานกับคุณค่ะนะคะ บอกเลยความจริงจากใจของเขาถึงคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากมั่นคง อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากพัฒนาไปอีก step หนึ่งด้วยนะคะ จากคุยก็เป็นแฟนกัน จากที่ เริ่มความรัก เริ่มแบบ ความสัมพันธ์เริ่มเหมือนกับว่าเป็นคู่รักกันแล้ว หรือว่าตกลงกันแล้ว ก็อยากที่จะ plan ในเรื่องของอนาคตการแต่งงาน The Hangman การรอคอยนะคะ การนิ่ง การกำลังจดจ่อนะคะ รอคอยที่จะ commitment กับคุณมันเป็นความรู้สึกของพลังงาน คนคนนี้เขาเป็นคนที่นิ่งๆ นิ่งมากนะคะ แบบนี้ แต่ดูเหมือนกับเฉยชาหรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วเขามั่นคงนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นสไตล์ของธาตุดินผู้นิ่ง แล้วก็เก็บความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะคะ แต่เขานิ่งเพื่อนิ่งยังไง แต่ก็ยังจดจ่อนะคะ ยังตั้งใจและจดจ่อที่จะชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาอยากแต่งงานในความสัมพันธ์ อยากแต่งงาน อยากจดทะเบียน อยากทำอะไรที่มันเป็นไปตามประเพณี เพราะฉะนั้นจดจ่ออยู่ค่ะ ตั้งใจแล้วก็ยังยึดมั่นว่าที่จะไปในถึงจุดนั้นให้ได้ ถึงแม้ว่ารู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ยังคงรอคอยและโอกาสที่จะคุยกับคุณตกลงกับคุณว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปได้ไหมนะคะ จะเป็นไปอย่างไร เพราะฉะนั้น นี่คือความจริงนะคะ จากใจ ของเขาถึงคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ รอคอยและอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานนะคะ ตกลงกันเรื่องของการแต่งงาน การขยับสถานะความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอ Angel Message 1 ใบค่ะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า คนคนนี้ถ้าเขาสามารถ support ดูแลคุณได้เป็นอย่างดี 6 ดาบ จะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะ แม้ว่าจะมีความห่างไกล แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม แต่ถึงจะช้า แต่ก็อยากให้ไปถึงวันนั้นให้ได้ คือการได้แต่งงานตกลงกันนะคะ เรื่องราวของความสัมพันธ์ คุณอาจจะห่างไกลกันนะคะ ห่างไกลหรือว่ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น อยากที่จะไปถึงฝั่งฝันให้ได้ นั่นคือการแต่งงานสร้างครอบครัว การเป็นอะไรที่เปิดเผยการ commitment กัน ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ คุณดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามานะคะ และคุณก็จะได้รับสิ่งสิ่งนั้นค่ะ คนกองที่ 3 บอกเลยนะ ขอ wording ค่ะ 1 ใบ I regret lying to you นะคะ ฉันเสียใจที่โกหกคุณนะ เขาโกหกอะไรคุณคะ ขออีกสัก1ใบ I remember every detail of that day เขาจำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับคุณและเขา ตั้งแต่วันแรกที่พบเจอ เขาอาจจะปิดบังอะไรคุณอยู่ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้หรือเปล่า ทำให้รู้สึกว่าห่างเหินกันนะคะ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบสิ I'm starting to understand our connection นะคะ เขาจะเป็นคนเริ่ม เขาจะเริ่ม เขาจะทำทุกอย่าง เขาจะเป็นคนเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์ คือเขาจะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ แล้วก็เข้าใจในความสัมพันธ์ของเราที่มันควรที่จะเป็นไป ยังไงก็ตามอะค่ะ เขายังรู้สึกว่าอยากที่จะได้โอกาสเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ให้โอกาส หรือว่าได้โอกาสที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังและชัดเจน commitment นะคะ ถึงแม้ว่าโอกาสนั้นมันจะมีหรือว่าไม่มีก็แล้วแต่นะคะ ขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคมันจะยากเย็นแค่ไหนเหลือเกิน แต่นี่คือความจริงจากใจของเขาถึงคุณนะคะ ว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปจนถึงขั้นแต่งงานกัน มีความสุขด้วยกัน การตกลงเป็นแฟนกัน เป็นคู่รักกัน การ commitment การเปิดใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ รอคอยอย่างมีความหวัง และจะเริ่มถ้ามีโอกาสนั้นเข้ามานะคะ คนกองที่ 3 เพราะว่าเขายังจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ แล้วก็เสียใจนะที่โกหกคุณหรือว่าปิดบังอะไรคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไว้การปิดบังอันนั้นคือการปิดบังของการอยากแต่งงานกับคุณหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาไม่ได้เคยได้เอ่ยได้พูดอะไรออกมาหรือเปล่านะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ